คุณผู้ชมคะคดีนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีใหญ่ที่สังคมกำลังจับจ้องนะคะผู้ต้องหาเองก็ก่อเหตุชิงทรัพย์ในคืนเดียวกันถึงสี่ครั้งรวดคำถามตามมาหลายคำถามนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเพราะว่าจุดที่เกิดเหตุนี่ถือว่าเป็นเขตเมืองคนพลุกพล่านพอสมควรนะคะที่สำคัญมีร้านสะดวกซื้ออยู่เต็มไปหมดรวมไปถึงถ้าไปดูประวัติของผู้ต้องหาค่ะที่ผ่านมาก็ก่อคดีกันอย่างโชคโชนนะคะและยังอยู่ระหว่างการคุมประพฤติแต่ว่าดันมาก่อเหตุซ้ำอีกนะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้แหละค่ะย้อนกลับไปที่คำถามว่าหรือว่านี่จะเป็นช่องโหว่ของกระบวนการยุติธรรมไทยเราจะไปหาคำตอบรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์ฆ่าชิงทรัพย์สะเทือนขวัญกลางกรุงถูกตั้งคำถามถึงความไม่ปลอดภัยของประชาชนตาดำๆเพราะมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเวลาข่าวที่ปรากฏตามสื่อมีให้เห็นบ่อยครั้งไม่ใช่แค่ครั้งล่าสุดที่คนร้ายฆ่าเจ้าทรัพย์เพื่อชิงโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวประเด็นที่น่าตกใจก็คือเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นในบริเวณที่มีคนพลุกพล่านเป็นสถานที่โล่งแจ้งไม่ใช่ซอยลึกถนนเปลี่ยวอย่างที่เคยเข้าใจกันโดยเฉพาะกรณีล่าสุดที่คนร้ายสองคนจ้วงแทงและปาดคอหนุ่มอดีตนิสิตมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านสุขุมวิทเพื่อหวังโทรศัพท์ ไอโฟน หนึ่งเครื่องโดยที่จุดเกิดเหตุอยู่ในย่านชุมชนทำให้ผู้คนที่อยู่อาศัยและทำงานในย่านนั้นต่างพากันขวัญผวา
ก็คือมันรู้สึกตกใจแล้วก็กลัวเหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ใกล้ใกล้ตัวเรามากก็คืออย่างที่ว่าชีวิตที่เราใช้ในอ่าชีวิตประจำวันทุกวันเนี้ยมันไม่มีความปลอดภัย
อืมเหตุเกิดตรงริมถนนอย่างเงี้ยแล้วเราทำงานอยู่แถวนี้เรารู้สึกยังไงบ้างกับตรงนี้เราอยากให้เจ้าหน้าที่เขามาดูแลยังไงบ้างครับ
ก็คือตอนนี้คืออย่างที่บอกคือตรงนี้มันมืดนะคะอยากให้มีการอ่ามีไฟส่องสว่างแล้วก็มีการอ่ามีตำรวจเข้ามามีการตรวจชั่วโมงก็ยังดีนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าที่นี่ก็คือจะมีพนักงานที่ทำงานอ่าคลังสินค้าจำนวนมากที่กลับบ้านดึก
ครับ
ค่ะ
ผู้ต้องหาในคดีนี้มีสองคน โดยคนที่ก่อเหตุใช้มีดจ้วงแทงผู้ตาย คือนายกิติกรวิกาหะ อายุ ยี่สิบหก ปี มีประวัติเคยถูกคุมประพฤติถึง สาม ครั้ง จากการกระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระกัน ทั้งคดียาเสพติด บุกรุก ทำร้ายผู้อื่น และละเมิดลิขสิทธิ์ แต่นายกิติกรไม่ยอมไปรายงานตัว ทำให้ถูกศาลพิพากษาจำคุก แต่เมื่อพ้นโทษออกมา ก็มาก่ออาชญากรรมอื่นๆอีก จากการตรวจสอบทะเบียนประวัติอาชญากรของนายกิติกรพบว่าผู้ต้องหารายนี้เคยถูกจับกุมมาแล้วถึง เก้า คดี โดยเป็นการก่อเหตุต่อเนื่อง บางส่วนกระทำผิดระหว่างที่ถูกคุมประพฤติอยู่ด้วย โดยเฉพาะคดีเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด นายกิติกรถูกศาลแขวงสมุทรปราการ สั่งให้พนักงานคุมประพฤติ สืบเสาะพฤติการ และเสนอความเห็นว่าผู้ต้องหารายนี้ไม่เหมาะกับวิธีการคุมประพฤติ ศาลจึงพิพากษาจำคุกหนึ่งเดือน เมื่อพ้นโทษออกมาก็มาก่อเหตุร้ายครั้งล่าสุดด้วยการฆ่าชิงโทรศัพท์ไอโฟน จากประวัติอาชญากรรมของนายกิติกรทำให้เกิดคำถามว่านี่คือช่องโหว่ของกระบวนการยุติธรรมหรือไม่ เพราะผู้ที่ถูกคุมประพฤติกลับก่อคดีซ้ำซากโดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย ประเด็นนี้พันตำรวจเอกดรนรัตน์ เศวตนันท์อธิบดีกรมคุมประพฤติอธิบายกับทีมล่าความจริงว่า งานคุมประพฤติเป็นกลุ่มภารกิจเกี่ยวกับการพัฒนาพฤตินิสัย มีหน้าที่แก้ไขคนกระทำผิดให้กลับเป็นคนดี เสมือนการฟอกขาว แต่สุดท้ายความตั้งใจที่จะคืนคนดีสู่สังคม กลับกลายเป็นการส่งคนกลับไปกระทำผิดซ้ำๆ จากข้อจำกัดต่างๆของการทำงานและกฎหมาย โดยเฉพาะการไม่มีสถานที่รองรับกลุ่มคนที่ถูกคุมประพฤติ รวมทั้งเมื่อเกิดปัญหาการกระทำผิดซ้ำขึ้น เจ้าพนักงานคุมประพฤติก็ไม่มีอำนาจจับกุมได้เอง ต้องได้รับการพิจารณาจากศาลก่อน ทำให้การทำงานล่าช้า โดยเฉพาะคดีล่าสุดที่เกิดขึ้นนี้ ถือว่าคนร้ายได้ผ่านกระบวนการลงโทษมาแล้วจากสามกรม ทั้งกรมราชทัณฑ์ กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน รวมถึงกรมคุมประพฤติ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงถือเป็นการกระทำผิดซ้ำครั้งใหม่ ที่ต้องมองย้อนกลับไปถึงมิติทางสังคมด้วย การก่อเหตุอย่างอุกอาจในที่ชุมชน และยังเป็นการกระทำผิดซ้ำ ทำให้เกิดกระแสเรียกร้องให้คนร้ายที่ฆ่าบุคคลอื่น ควรได้รับโทษประหารชีวิตสถานเดียว และไม่ควรได้รับการลดโทษ คล้ายๆกับที่เคยเกิดกระแสข่มขืนต้องประหารช่วงก่อนหน้านี้
ผมก็คนหนึ่งนะครับใช้เส้นทางนี้นะครับผมก็ก็คือพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราก็หวาดหวาดกลัวครับคือมีมีลูกมีหลานอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นกับลูกหลานเราครับก็เลยต้องต้องมีตัวเนี้ยคือเราต้องมาช่วยกันต่อต้านให้แบบว่าฆ่าคนตายต้องประหารชีวิตนะครับคือไม่อยากให้แบบเกิดเหตุการณ์นี้อีกอะฮะ
เรามองในมุมกฎหมายว่าควรจะสนับสนุนกฎหมายยังไงบ้างครับ
ควรสนับสนุนครับผมควรผลักดันให้มันคือฆ่าคนตายเนี่ยต้องประหารชีวิตอย่างเดียวครับ
อืมจากเหตุที่เกิดขึ้นมันเกิดในแบบย่านแบบเหมือนแบบที่มีคนพลุกพล่านเงี้ยเราอยากให้เจ้าหน้าที่เขามาดูแลหรือว่ายังไงยัง
อยากให้ดูแลเรื่องต้นไม้นะครับเยอะแล้วก็ในทางเนี่ยคือเส้นทางเนี้ยคือมันเปลี่ยวค่อนข้างเปลี่ยวแล้วก็มันมืดครับให้ให้ช่วยเอ่อเพิ่มเพิ่มไฟแสงสว่างแล้วก็เพิ่มกล้องวิดีโอนะฮะกล้องวงจรปิดนี่ฮะครับผม
นี่แหละค่ะ ก็ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมให้ความจับจ้องนะคะเดี๋ยววันนี้ความคืบหน้าของคดีค่ะตำรวจก็เตรียมนำส่งตัวสองผู้ต้องหานะคะ
ค่ะ
ไปฝากขังครั้งแรกที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะคะเราตามติดความคืบหน้ากันที่นี่ได้พิกัดข่าวค่ะ